ขอเชิญท่านพบกับความเลิศวิไลวิริสมารา บ้าน 2 ชั้นเล่นระดับพื้นที่ใช้สอย 180 ตารางเมตร งบ 2.85 ล้านบาท 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 1 ห้องแต่งตัว 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัวฝรั่ง ไปดูภายในกันครับ หน้าทางหน้าบ้านก็จะมีเฉลียงทางเข้าพร้อมประตูหน้าบ้านเป็นอลูมิเนียมลายไม้ทานทนงดงามเปิดอลางชางเข้าไปในตัวบ้านโอ้พระสงฆ์ท่านจะพบกับห้องนั่งเล่นอันโออาและห้องรับแขกที่สวยงามครับต่อไปมาดูทางนี้นิดนึงครับ นี่จะเป็นห้องนอนผู้สูงอายุอยู่ชั้นล่างครับ สวยงามสะดวกสบาย
เฮ้ยมันโออาน่านอนจริงไว้ปู่ชอบว่ะ
เดินออกมาครับจะเป็นห้องน้ำแบ่งโซนแห้งโซนเปียกสวยงามโก้หรูอย่างนี้ ซึ่งโซนเปียกก็จะมีที่นั่งสำหรับผู้สูงอายุด้วยครับ
แม่ดีจริงๆอาบน้ำไม่ปวดเข่า
ถัดไปก็จะเป็นห้องครัวฝรั่งที่มีเคาน์เตอร์อยู่ภายในบ้านสวยงามอารามตาชวนอุราให้ชื่นมื่น และต่อไปก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ เมื่อท่านย่างกรายเข้าไปก็จะพบกับความโอ่อ่าน่านอนอย่างนี้เลย งามปะล่ำปะเหลือมีหน้าต่างให้รับลมชมวิว และที่สำคัญนะครับทางด้านนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ เปิดเข้าไปสวยงามโก้หรูอย่างนี้เลยทุกท่านเตะท่าหนึ่งทีเพื่อเพิ่ม damage เฮ้ยถัดมาครับถัดมาก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างอีกห้องครับโออาหน้านิทราคลอกฟรีคลอกฟรีอย่างนี้นะครับสวยงามใช่ไหมมีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แบ่งโซนแห้งโซนเปียกอย่างนี้เลยเตะท่าสองทีเพื่อเพิ่ม damage เฮ้ยตามไปดูชั้น2กันครับผมบันไดทางขึ้นงดงามอารามจักสุตกแต่งสวยงามอย่างนี้เลยนะครับเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆ และต่อมาก็ขอพาท่านชมในส่วนของภายในชั้นบนนะครับ กว้างขวางอย่างนี้ แล้วก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันนี้ แล้วขอเชิญท่านพบกับอ้อพระสงฆ์หน้าต่างชมวิวครับไว้สูดอากาศสดชื่นยามเช้า ทางด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำในตัวครับ แบ่งโซนเหียกโซนแป้งเอ้ยโซนแห้งโซนเปียกเตะท่าสามทีเพื่อเพิ่มบารมีให้มุกเมื่อครู่สุดยอดจริงๆ ถัดมาก็จะเป็นห้องนอน master นะครับ กว้างขวางโออาสวยงามอย่างนี้เลยครับสำหรับบ้านหลังนี้ก็บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า มันช่างยอดเยี่ยมเสียนี่กระไร bye bye ครับผม Extra Home ศูนย์บริการรับสร้างบ้านทั่วภาคเหนือ โทร 0612564566